มากเลยนะมันเยอะมากมาก็วันนี้น้องหมีน้องหนึ่งและครอบครัวได้มาแจกทาน กับน้าข้าวแกงคุงวันนะก็ผลบุญนี้ให้เกิดกับครอบครัวของหนีแล้วก็คุณย่าแล้วก็คุณย่าแล้วปอดไทยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะทั้งหนีทั้งหนึ่งแล้วก็ครอบครัวด้วยรวมแจกทานสองร้อยบาทไม่เปเลยับไม่เปเลยนะวันนี้คนเยอะจริงๆเยอะมากๆเลยต่างคนต่างก็จะเนื้อก็จะได้หรือเปล่า คนมันเยอะวันนี้เยอะมากเลยตกใจเลยมีว่าไม่ได้ก้าวติรอกระุ่น่ย่ขอบคุณนี้แล้วก้อนหนึ่งแล้วก็ครอบครัวนะก็ราะตัวเงนนี้ก็ให้กับคุณพ่อสมพงษ์ลังดารา ก็ฝากมาให้ทุกคนป้อ้กันจากโควิดสายดับอะบางกึงเว้ยมันบางเร่อกไม่ทันแล้วกระเป๋าสายสาบอคนทีการเยอะมากคนแก่ก็เยอะมาก